เข้าสู่เทคที่สี่นะฮะ ก็ตัดมาอยู่ที่กลางวอลเลยนะฮะ เวลาก็เหลืออีก เก้านาทีนะครับ ตอนนี้เขาก็ กำลังพากันยึดธงจากเราคืน นะครับ ตอนนี้ก็เราก็ ยอมรับว่า แหลก แต่มันนะ ตอนนี้เราก็ไว้ก่อนตรงกลางเลย ปิดทางเข้าออก ปิดยากนะครับ เขามีธนูเทพอีกตัวหนึ่ง คอยเปิดทางให้พวกเขาเข้ามา เวลาตอนนี้ก็เหลืออีกแปดนาทีครับผม การวอที่มาก ตอนนี้ธงก็โดนยึดเกือบหมดแล้วฮะ ไม่ทราบว่าเพื่อนของเรา เหนื่อยกันแล้วหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ หลุดหรือเปล่า หลุดน่าจะมี แหลกมากเลย แหลกมากเลย โอ้โห สุดยอดเลย ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเท่าไหร่อ่ะ ถ้าผมเล่นธรรมดาผมก็มันจะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าถ่ายวิดีโอปุ๊บโทรศัพท์มันทำหลายหน้าที่ มันจะการเป็นการดึงกันช้ากันไปเลย ตายตอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย